เกาะฮอกไกโดก็แค่หน้าบ้าน เพราะไปค้นหาเจอร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งมา ใช้วัตถุดิบส่งตรงมาจากเกาะฮอกไกโด อุตส่าห์ตั้งเป้าหยอดเงินใส่กระปุกว่าวันหนึ่งจะต้องไปกินอาหารญี่ปุ่นถึงเกาะฮอกไกโดให้ได้ แต่ก็ยังหยอดไม่ถึงเป้า มากินที่นี่ก่อนแล้วกัน ร้านฮอกไกโดเจนชิยากิ อยู่ในซอยธัญญะสีลม ที่จอดรถมีพร้อม
こんにちは
บรรยากาศร้านโต๊ะอาหารเหมือนในหนังญี่ปุ่นที่ดูเลยปลากำลังย่างด้วยเตาถ่านโบราณ
เหมือน
หอมหอมเหมือนได้อยู่ในหนังยังไงอย่างนั้นเลย พาสต้าครีมเบคอนกำลังคลุกเคล้ากับชีสอิตาเลียนทำให้ดูกันเห็นเห็นเดือดปุดๆ กลิ่นหอมฟุ้งโอ้หอยนางรมสดมาก ปลาย่างมาหอมหอมเมนูที่สั่งก็ลงเสิร์ฟครบหมดแล้วครับ สดน้ำร้อนๆด้วยน้ำซุปหม้อไฟ ขอบอกเลยครับ รสชาติเข้มข้นโล่งคอมาก พาสต้าครีมเบคอนที่คลุกชีสโอ้โห ร้อนๆเลย ใครชอบกินพาสต้าบอกเลยครับ เมนูนี้ห้ามพลาด เข้มข้นเส้นหนึบมากปลาฮอกเกะที่ย่างอยู่บนเตาถ่านโบราณ ก่อนทานก็ดึงก้างตรงกลางออกง่ายๆแบบนี้ เป็นแผ่นเลย ดูเนื้อปลาสิครับฉ่ำมาก มาแล้วไม่ได้กินถือว่าพลาด หอยนางรมเลมอน ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอทำใจกลืนน้ำลายแป๊บ อือหือ หวานสดจริงๆครับ แทบจะทุบกระปุกออมสินทิ้งเลย ซูชินี่คือเด็ดวัตถุดิบทุกอย่างนี่สดจริงๆครับ แซลมอนซาซิมินี่นุ่มหนึบมาก ผมแทบจะไม่อยากอธิบายความว้าวเลย อยากให้มาลองเอง ใครกำลังจะไปเกาะฮอกไกโด
ขอกระซิบบอกว่ามาทานที่นี่ดูก่อน